ถ้าเบื้องหน้างานไหมพี่น้อง คุณกำลังมาเครื่องเครื่องหุ่นอาจารย์นี่เนาะ ถมสาจะถมบ่อลูกนี้ พี่เราสิถมวิธีใด เพี่ดินอยู่พี่เราบ่ใส่รถไถเราสิเวียงเอาเตี๋ย โอ้ปลามีปลาอยู่เด้อลูกพี่เด้อ เดี๋ยวมาดูกันลูกพี่เราเฮ็ดแนวใด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์ พาเพื่อกับจะมาร์คซิก กับอาจารย์โอก เนี่ยเราเอารถมาแล้วเรามาถามกันดูเราเอาแนวใด เนี่ย เฮ้ย ไปลูกพี่แล้วว่าที่เราถางป้าเขาเลยแล้วว่า ไปเป้งน้ำทั้งคุณ ไปตามลูกพี่แล้วแกไป ไปใกล้ฮอดจุดหมายแล้ว จุดหมายของเราอยู่ซ้ายมือ ทางป้าก็แล้วว่า เนี่ยอยู่มาถมบอล เดี๋ยวหาทางไปก่อน ไว้หนูบ่ลูกพี่ หาหนูไปพร้อมป่ะฮะ ไป โอ้มันจะบอกหอยสลีเต็มอยู่ หกเตือบไปได้พี่น้อง เอ้ย เอ้ย ไปพี่ไป ไปปล่อยน้ำมันจะปล่อยข้างใดมันจะปล่อยได้ แล้วว่าเอาลงห่วยแล้วว่า ทางไปอยู่ บ่อนี่นี่ประมาณโอ้ปลา ปลามันต้องมีแนวมาดักคนเลยเราสิปล่อยลงมุมบนเอาออกมุมบน เวียงเอาเลยแกว่า ต้นขามนี่ก็เสียวลง บ่ย่านหรอกซับนี่แล้วว่าเวียงหอดอยู่แล้วว่า ดูกันรถพี่เราสิใช้เวลาจักชั่วโมง เหมาเท่าไหร่ดิเดี๋ยวถามปลาเบิ่ม ราคาว่าจ้างกันหลายมาใด ไอ้นี่ลูกพี่นี่ล่าเจ้านี่ เอาละ ต้นไม้ต้นไหลไม่ม้วนลงซาไปเลยพี่น้อง ไม่ยังลูกพี่ไม่ยังจะดีด สายน้ำมันจะได้ทั้งไตท้อง ไป ฟังขวามือห้ามไปยุ่งเขาเด้อต้นโยคะน่ะบ่ได้เด้อ เพิ่นนำนะ
เก่งไป
ฮะ
เก่งไป
บ่ได้เขาไปบ่ได้ฮอดเด้นี่ แพงปลาแล้วยังหั่น ปลายังหั่น เล่าแล้วบ่เราไป
เอาเนี่ย
พวกแหมามาไป
เอาได้แบบเห็น
อืม ไปละข้างหน้า รูปต้นขามใหญ่บ่ลงเด้อพี่น้อง ห้ามมาซุ่นเด้ ของสงวนที่นี่
พอจะพอจะแมวกัน แต่มาไปเห็นรถมันเลยจะไหน
ก็สิมีแก่นนี่เด้เนาะ น่าจะมีแก่นนี่ดอก เพื่อแก่นขาม ว่าไม่ไม่ขามไม่คือโกดเป็นพวกไงเป็นตาย่านเนี่ย
มันเราไปว่าได้ดอกจัด
วันนี้เฮ็ดเฮ็ดขารถกันขาบ่ได้ดอกติ
เอ้ย ขาที่ขารถหกล้อคนเลย
แม่นขารถหกล้อแล้ว
เจ้าไปว่างานใส่เอาบัตรเจ้านั่นเจ้าคือเอาสองสองร้อย
เออ
เออ ไม่แล้ว
เราจะทอหมูตัวบ้านเดียวกันเดียว
สองร้อยใส่เจ็ดตัง
เพราะ
เจ้าก็ต้องเอากันนั่นแหละ
บ้านเดียวก็อยู่ก็ซ้ำกันตัวที
เออบ้านเดียวกันกัน
ไป
สองร้อยงานพอข้าม ของมันว่าอะไรมันไม่เห็นมันอยู่หรอก มันอยากจะไม่ได้เงิน
จะ ไปเพราะล้มรถเราเลยนี่ โอ้แปลงทางมาอีก ว่ายว่ายว่าย ไปขูดหลายเด้อ ขอบสาหลวงเด้อ อืม อืมต้นสะเดา มุนเบิด อืม ทั้งสับทั้งหัก โหดแน่ได้เพิ่นนี่ก็ได้ อาจารย์ไง รอปู่ทั้ง มันเป็นคู่ห่วยว่าแม่นบ่พี่ คู่ห่วยหรือว่าแม่น คู่ห่วยเพิ่นเด้อ เออไม่ห้องยางเว้ย ไป ทางมันแคบเลย เอามา โน่นนี่เขาเอาออกเบิดละเอาออกมาใส่ทรายเบิดเลย ไปมอได้ด้วยพี่ได้ ตัวดินงามๆเลยคุณมา ดำปื้อ เอาพี่เอา ไปได้อีกเว้ย ออกแว้งต้นน้ำสาจ้องแว้งดูพี่ มาหักงามลง แต่มุมเราสิไปจุดหมายอยู่มุมมันละ ไปฟังเพียว โอ้ยเป้งนี่เลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับอาจารย์แล้วก่อน ทุกไปอาจารย์ อืม มันไหลได้อาจารย์นี่ แม่นอยู่หรอพวกมัน มันมีทออยู่นี่เด้ เริ่มสิการระยะแล้วเนาะอ้าว พลบาลบ่ไหลแล้วไม่มี เพราะว่าสิเป้งลงมานี้น้ำว่าเรียกว่าว่าสิเป้งลงพุ่น บ่ค่อยก่อน้อย ยันลงน้ำเลยอาจารย์ ลงไปใส่ ลงสาติ น้ำมันอยู่กันพอดีไหมก็สิว่าไหม น้ำมันถึงกันพอดีไหมก็ฟังเนื้อฟังนี่ไหม
เขามีหลายกว่าเด้
เนี่ยทั้งน้ำทั้งนี้สูงกว่าทั้งนี้ยังไง ก็ไปเป้งพุ่นไหมพุ่นแม่ฝากก็ไฟหน่อยพุ่นไหม ฮะ พอห้องมันเลิกจังเลิกไหมป่า
ตอนหน้าผมความแบบ
ฮะ
ตอนหน้าผมความ
บ่เบิด เนื้อตา บ่ให้เป้งนกแก่พุ่นติ ไปเป้งนกแก่นี่ติ โอ้ เบิ่งกันทั้งสิออกสิเข้า ดินคืองามครับใช่ป่ะ เอาได้จานน้ำจะสิมาเพราะเขาว่าน้ำจบ น้ำห้วยสิได้เขาสาได้นี่ เพราะน้ำสาสิไหลออกเด้ เดี๋ยวมาหาเบิ่งกันพี่น้องมันสิไหลไปทางใด เดี๋ยวมารอลุ้นกันพี่น้องคลิปหน้าเด้อน้ำสิไหลไปทางสิออกหรือสิไหลเข้า เอาคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ